สาเหตุและวิธีการดูแลฟื้นฟูสุขภาพผู้ป่วยที่มีปัญหาต่อมลูกหมาก ต่อมลูกหมากโต ต่อมลูกหมากเสื่อม มะเร็งต่อมลูกหมากในผู้สูงวัยที่ไม่ควรมองข้าม ต้องรีบดูแลฟื้นฟูเพื่อได้รับการดูแลด้วยสารสกัดจากผักผลไม้ ไม่ต้องผ่าตัด ปัสสาวะง่ายขึ้น ไม่ปวดเอว ไม่ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะไม่ติดขัด ไม่ปวดท้องน้อยไตดีขึ้น ทางเลือกใหม่ในการดูแลผู้ป่วย ต่อมลูกหมากโต ไตเสื่อม สารสกัดจากผักผลไม้เข้มข้น ไม่ต้องมีแผลผ่าตัด ไม่ต้องทรมาน ปลอดภัย ไม่มีสารตกค้าง ดูแลสุขภาพท่าน โรคต่อมลูกหมากโต พาร์กินสัน ซึมเศร้า แพนิค อาการเหล่านี้จะหายไป สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องดูแล วิธีรับประทาน มิกไนท์พลัส สามแคปซูล เช้า เที่ยง เย็น น้ำผักผลไม้สกัดกรีนพลัส ผสมน้ำ สิบ มิลลิลิตร ต่อ หกร้อย มิลลิลิตร ดื่มวันละ สองถึงสาม ขวด และกรีนพลัส สอง แคปซูล หลังอาหารทันที